ดิ
อ่าอ่าไบ๊อ๋อเพลงอะไรดีอ่ะ
ดู แล้วมันจะเห็นความแตกต่าง เอาเชิญหนูร้องเพลงอะไรก็ได้เลย
เพลงอะไรดีครับ
อยากร้องเพลงอะไรก็ร้อง
เพลงยัมมี่อ่ะ
อ่ะร้องเพลงไป
ก็ร้องต่อได้เลย
โลโซก็ได้หนู
เกิด เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เออ
แอบหลงละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน เจอเธอที่ไร จิตใจเต้นรัว
เห็นหน้า
ความแตกต่าง
ความแตกต่างมันจะเห็นได้ชัดเจน
สไตล์เพลงครับพี่พจน์อันนี้เขาสนุก
ฮะโอ้โหหน้าเธอนี่เหมือนจะตายเหมือนโดนแทงข้างหลัง
อ่า
มันโดนแทงข้างหลัง